หันดมยังรัตนสุตังพนามาเส ยานิทะภูตานิสมากตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเค สัพเบวะภูตาสุมนาภวันตุ อาโทปิสักกะจสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทัสเม เมตังกโรธมานุสยาปัชฌายา เดวาจระโตจหารันติเยปริง ตัสมาหิเนรักขทาอัปปมตา ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สังเกสุวายังรัตนังปณิตัง นะโนสมังอธิตถาคเตนะ เอดัมปิบุตเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขายังวิรากังอมตังปณิตัง ยาดัชคาสักยมุนีสมาหิโต เตนะธัมเมนะสมาธิกินจิ เอดัมปิธัมเมรตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมบุทธเสโทปริวันนเยสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติ เอดัมปิธัมเมรตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุกลาอัฏฐสตังปัสสัทธา จตาริเอตานิยุกานิโหนติ เตนะขิเนยาสุกตัสสะสาวกา เอเตสุดินนานิมหัพพลานิ อิดัมปิสังเขรตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาดัลเหนะ นิกามิโนโกตมะสาสนัมหิ เตปฏิปัตตาอมตังวิไกหะ ลัทธามุทานิพุติงพุญชมานา อิดัมปิสังเขรตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะทินดาคีโลปทวิงสิโตสิยา จตุพิวาเตปิอสัมปกัมปิโย ตาทูปมังสัพปุริสังวดามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิดัมปิสังเครตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติ กัมภีรปัญเยนะสุเดสิตานิ กินจาปิเตโหนติภุสัพปมัตตา นาเตภวังอัตถมมาดิยันติ เอดัมปิสังเครตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหาวัสสดัสนะสัมปดายะ ตายาสุธรรมาชหิตาภวันติ สกายดิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจา สีลัปปตังวาปิยดัตถิกินจิ จตุหปาเยหิจวิปมุตโต ชาจาพิธานานิอภัพโบกาตุง อิดัมปิสังเหรตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกัง กายเยนะวาจายุดเจตสาวา อาภาโบโสตัสสะปฏิชนายะ อาภาปตาดิธาปดาสบุตตา อิดัมปิสังเครตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วานาปะกุมเพยถาภุสิตาเก หิมหานามาเสปทมัสมิงกิมเห ตาทูปมังธรรมวรังอเดสยิ นิพพานกามิงปรมังหิตายะ เอดัมปิพุทเทรตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วะโรวรัญญูวรโดวราหโร อนุตตรโรธัมมวรังอเดสยิ เอดัมปิพุทเทรตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตจิตตายติเกภวัสมิง เตขีนาบีชาอวิรุณิชันดา นิบันติธีรายทายัมปดีโป อิดัมปิสังเครตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยานิทภูตานิสมากตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเค ตาทากตังเดวมนุสสปูจิตัง บุตทังนามัสสามสุวัติโหตุ ยานิทภูตานิสมากตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเค ตาทากตังเดวมนุสสปูจิตัง ธัมมังนามัสสามสุวัติโหตุ ยานิทภูตานิสมากตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเค ตาทากตังเดวมนุสสปูจิตัง สังฆังนามัสสามสุวัติโห ตุ